Dog Wonderland ที วี จาก Wonderland House ขอนำเสนอ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน สุนัขประจำชาติ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์และรักเจ้าของ สุนัขสายพันธุ์นี้ในอดีต ใช้สำหรับการล่าสัตว์หรือติดตามเจ้าของในการล่าสัตว์ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ สุนัขตามล้อหรือสุนัขตามเกวียน
คือไม่ต้องแหงนคอเยอะเข้าใจไหมเดี๋ยวมันเมื่อย
คุณลักษณะเด่นของสุนัขพันธุ์นี้คือ
แหงนเยอะขามันจะเบี้ยว
คล่องแคล่วว่องไว มีชั้นเชิงในการล่าสัตว์และการต่อสู้ กับสัตว์ที่มีอันตรายเช่นงู เป็นต้น สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเป็นสุนัขที่ฝึกง่าย แต่ในบางครั้งอาจจะดื้อบ้าง ชอบกัดแทะสิ่งของ ดังนั้นควรจะได้รับการฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเมื่อเราได้ฝึก ไปได้สักระยะหนึ่ง สุนัขสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสุนัขที่มีความจำแม่นยำ และจะไม่ซน หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ ควรเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะนำเข้ามาเลี้ยงที่บ้าน หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ และต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อบ้าน Wonderland ได้ เพียงง่ายๆ คือสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านล่าง แล้วเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันฝากกดไลค์และฝากติดตาม Channel ของเราด้วยนะครับ เราจะมีความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสุนัขมาฝากท่านเสมอ สวัสดีครับในคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป
น้ำทุ่งนาป่าสวยสะพรั่ง แม่กวงล้นฝั่ง โอแดนป่าสางดังมนต์มัดใจ